Catcarwash สายซับล้างรถฟรีให้ปังหลังน้ำท่วม ใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่คะ น้ำท่วมไม่เท่าไหร่แต่หลังน้ำลดนี่เรื่องใหญ่นะคะ ในการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นข้าวของทุกอย่างเลอะโคลนไปหมดโดยเฉพาะรถเห็นไหมคะว่ามันลำบากมาก ไม่เป็นไรค่ะ พี่ Catcarwash ของเรานะคะ พร้อม support นะคะ ทุกการล้างตามคอนเซปต์ All You Can Wash นะคะ นี่เลยค้นหาสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ เลอะโคลนเลอะน้ำท่วมนะคะ สามารถที่จะถ่ายรูปเอาหลักฐานยืนยัน สแกน คิว อาร์ Code หน้าตู้นะคะ ส่งภาพเข้ามารับล้างรถฟรีไปได้เลยค่ะ Catcarwash พร้อม support ทุกการล้างนะคะ เราจะร่วมแบ่งปันนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครที่มีรถ มีทีวี มีตู้เย็น มีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เลอะโคลนแล้วก็ยังหนักใจอยู่ว่าจะทำความสะอาดหรือล้างยังไง สามารถเข้าไปใช้ที่ Catcarwash ได้ฟรีเลยนะคะ ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน เรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แล้วทำไมจะต้องล้างกับ Catcarwash เพราะว่าโฟมของเรานะคะ ขจัดคราบได้ทุกหมดจดนะคะ แล้วก็ล้างได้ทุกๆอย่างเลย ก็เราก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้านอนไม่หลับก็สามารถลุกขึ้นมานะคะ เอาไปล้างที่ Catcarwash ได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือสาขาเราครอบคลุมตลอดทั่วประเทศค่ะ สามารถค้นหาใน Google Map ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า Catcarwash ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
รถเลอะเทอะฝุ่นเกาะเต็มคัน